สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ก็ มาเลาะตลาดนะคะเต่างอยกันนะคะ อืม เปิดมาเจอเลยเห็ดเพาะ เธอไปเก็บเองหรือเธอ
ของเขา
โอ้โห
ของพี่สาวฝากขายคนบ้านนาอ่างค่ะ
อืม
อยู่นาอ่างค่ะอยู่
เอออยี่นางพูนออนไลน์เนาะ
สบาย
โอ
นี่ไป้เก็บเองเมื่อวานเนี่ยเขาได้เต็มกระต้าได้สามกิโล
ฮะ
เมื่อวานเนี่ย
เปิดแต่ละเป็นแต่งาน
วันนี้ได้สามขีดเมื่อวานเนี่ยฝนตกไปเก็บเห็ดพอแปน วิ่งมาราธอนเลยค่ะ
เมื่อก่อนได้สามกิโล
เมื่อวานนี้สามกิโล
เมื่อวานได้อ๋อ
เมื่อนี้นะได้สามขีด เมื่อเมื่อวานเนี่ยนะสามโลเมื่อ
เอา
กล่องห้าสิบบาทมือนะ
นี้สามขีด ร้อยนึงจ้า
โอ้พอเออ เมื่อก่อนห้าสิบบาทมามันเว้ย โอ้วันละได้ได้พอเอ้ย
โลละแปดร้อยขายอยู่นี่
โอ้โลละไปร้อยบ่โอ
เขาว่าเขาซื้อมาเจ็ดหกแล้วแต่เขาซื้อได้
้ อืมอืมอืมเออแมนอยู่
อืมแต่เขาหาเองเขาก็มาขายหกขายเจ็ดแล้วแต่เขาก็ขาย
ใช่ไหม อืม แต่มันออนไลน์พุ่นแล้วมันยังกำลังลงเนาะ
อันนี้น้องเอ้ยเฮาเฮามาได้ของเฮานะบ่มื้อนี้สามขีดเฮาขายเบิดกระตาเฮ้อ
อืม โอ้ยสามกิโลแต่ละงานเนาะ
งั้นนะได้เอาเมื่อขายบรรณโกข้าวเดียวนึงดอกมันงามนี่
ปอม แมน
เมื่อวานนี้เนาะมันฝนตกโหเฮาเก็บมันก็หั่งขี้ดินหั่งบ่เหลือโอ้สามกิโลแล้วค่อยล้างบัดนี้ล้างล้างแหลขาวโจ้ละเหลืองเอาห้อยอยู่
อ๋อ
แล้ววันนี้มันเป็นอะไรจะขึ้นบ่
อืม
มัน
เป็นอะไร
น้ำหนักมันลดไปเหลือสองขีด
แมน
อันให้เหลือสองกิโลสี่ขีด
อืม เอาเท
จากสามโลนะเทหกขีดปุ๊เออ
เทตั้งหกขีดพุ่นน่ะ คำมันถืออันฝนเนี่ยเนาะ
เออเห็นเก็บเห็ดเพราะอันได้ขี้ดินแนน
เพาะทุกคน ไปทางไหนก็เห็นแต่เห็ดเพาะ เป็นพระนะคะ ซื้อดอกไม้ พวกงามแทนดอกโบกค่ะ สวยมาก ดอกไม้ต้มขาวๆเลย หนาว นี่ทุกคน วันพระ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะกลับไปเอาดอกไม้นะคะ ขึ้น เขาเรียกว่าอะไร ขึ้นหิ้งพระนะทุกคน เนาะ นะคะ ไปกัน มาที่ตลาดเตางอยทุกคนก็ โอ้ยเจอแต่เห็ดเพาะนะ เห็ดเพาะเยอะมาก ในช่วงนี้ก็ราคาลดแล้ว เห็นเพื่อนบอกว่าลดลงแล้วราคานะคะ จากนะคะ ที่แรกเท่าไหร่ พัน ขีดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็เหลือ ขีดละแปดสิบบาท จากนี้ก็ตอนนี้ก็ เออใช่เหลืออยู่แปดสิบบาทนะคะ ตอนนี้เนาะก็โลละแปดร้อยโอ้โหค่อยกินบ่ได้ดอกพญาเต่าของเรา กินบ่ได้ดอกแพงคักนะคะ โลละ โอ้โห โลละพันโลละแปดร้อยกินบ่ได้ดอกนะคะ เดี๋ยวเราหารอกินที่แกงวันนั้นก็หลานนะคะ ไปเก็บมา แล้วมาแบ่งให้แกงนะวันนั้นนะถึงได้กินนะถ้าให้ซื้อโอ้โหนะคะ แพงยิ่งกิยิ่งกว่าอะไร เนื้อวัวเนื้อหมูเลย แต่ก็ นะคะก็สมราคาเนาะก็ ไม้ไม้ปีกินไม้ปีนะทุกคนเนาะก็แรกๆนะก็จะแพงหน่อย ของหายากก็หายากจริงๆด้วยนะ ที่กกอกไม่ออกนะคะ ออกแต่ทางโซนทาง ใกล้เตางอยนะทางนี้นะจะออกนะ แต่ทางบ้านเรายังไม่ออกกัน
ก็มันก็
<laughs>
ไฮเตอร์
นี่นะใช้ชามใหญ่เลย เขาเรียกว่าอะไรนะกล้วยจับหรือว่าต้มเส้น
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจับเหรอลูก
ค่ะ
อันนี้ซื้อมาจากเตางอย นี่มินน้อยเขาชอบมากนะนะถ้ากล้วยจับอ่ะ เวลาไปตลาดแล้ว
หนูกับน้องชอบด้วยกันทั้งสองคน
กินเลยลูก กำลังหิว
แม่ต๊อบก่อนแป๊บนึง
ได้แล้วไม่ยังนะ
มันกำลังกัดขบเคี้ยวอย่างอร่อยอร่อย
อืมตัดสั้นๆก็ได้ตกเลยมันยาวก็เจ้าก็ตัดอืมยังกินสบาย
โอ้ยเสียงแล้ว
<laughs> อะไรวะขู่กันอีกแล้ว <coughs> ต้มเส้น
สามเส้น ก็มิวมาหาแม่อยู่แต่ไอ้มิวมาเอามาหุง
บ่
มันมิวทำว่าแม่ไปซื้อ
เอาเออมิวไม่ได้อันนั้นมาจ้ะ ไม่ได้เบิ่งว่าจะไม่เช็ดเบาะอยู่นะ
จ๊ะ ทำไมมิวถามนะแม่ไปซื้อแต่ว่าแม่ไปซื้อปุ๋ย
อืมไปซื้อปุ๋ย แต่ว่าเจ้านี้น่ะเคยซื้ออยู่ตลอดก็ แซ่บอยู่ไหน
หืมใช่
เจ้านี้ละ
ค่อยมักก๋วยจั๊บ
ปุ๋ยอะไร
ไม่ใช่ก๋วยจั๊บ
อ๋อใครจะไปกินปุ๋ย
<laughs>
ก็งงมัน
โอ้ย
ก็เห็นพูดปุ๋ยปุ๋ยอยู่แล้วมาบอกว่าอร่อยก็ตกใจ
<laughs> เอา <laughs> นึกว่ากินปุ๋ยบ่
น้องตอนว่าเฮ้ยบ้านนี้ทำไมพากันกินปุ๋ย
อืมตองถึงกับงงเลยเด็ก
สงสัยต้องการการเจริญเติบโตและเจนพลอย
อืม
ต้องการการสูงกินปุ๋ยเป็นอาหาร
<laughs>
ไม่รู้
ชุกบ่พอมันมีน่ะ
ได้มันไม่กินมัน
เอา พอ
หมาหมาอันไหนอ่ะ หมาตัวนี้ไม่ได้กัด ไม่ตัวนี้มันกัดแล้วตัวนี้มันหายมันก็เลยปล่อย
มันคาบมา
ตัวนั้นมันก็เลยอ้าวแล้วตัวนี้สิ
มันก็ได้มาตัวใหญ่ๆมันก็ตัวใหญ่ๆนั่นแหละ ว่าตัวใหญ่คาบมามันก็เลยคาบมาต่อ
มันเพิ่งเข้ามานอน
อืม
มันกัดอยู่เมื่อกี้
ชุกบ่พอเบิ่ง
แตกปะ
โอ้ทุเรียน
อู้หมากทุเรียน
<laughs> ทุเรียนหนูอยากกินทุเรียน พลอยดูไหม
ใช่ทุเรียนบักมี่
ติ๊กตอกติ๊กตอกไอ้บักน้อยๆนั่นหวานนะบอก
แม่หมออยากกินทุเรียน
เออ หนูอยากกินทุเรียน ก็หวานหลายเฮ้ย หนูอยากกินทุเรียนบ่แม่นบักมี่
นี่น้องตองคงชอบเลยว่าทุเรียนไม่มีกลิ่นน้องตองไม่ชอบกลิ่นมันแต่อยากกิน
บอก
ชอบกินแต่ว่าไม่อยากกินไม่ชอบกิน
เอา
กินได้แต่ไม่ชอบกิน
แล้วอ้าวด่างกินบ่
อืมอืม
แล้วเวลากินแล้วปิดจมูกกินเหรอ
แล้วพอกินนะ อ้าว
โอ้ย <laughs> โอ้ยถ้าลำบากขนาดนั้น
นี่ต้องกินบอกนี่นี่ทุเรียนไม่มี
อืม เออมาสร้างเพื่อเดี๋ยวอยู่นี่เฮ้ย ฮะ
มันอยากอยู่
ไอ้กาแฟกาแฟโซดา ตัวหนึ่งล่วงลับไปแล้ว
โก้ โกโก้ไป
แบกรถไม่ไหว แบกรถไม่ไหวก็เลย
ใส่รถ หนักเกิน
อืม อืมนี่นะคะ
หนูชอบกินมากเลยหนูชอบกินก๋วยจั๊บ
อืม นั่นแหละมันเหลือถุงเดียวพอดีโอนเลย
ตอนนั้นน่ะหนูกับน้องต้องกินคนละถ้วยเพราะมันไม่อิ่ม
อืม <laughs> กินคนละถุงอืม
เหรอ แล้วน้องก็
ถ้าซื้อมาแล้วซื้อแบ่งมาสองอันแต่อันนี้เป็นบังเอิญมัน หมดพอดีมันเหลือถุงเดียวมันจะเหลือเป็นข้าวต้มนะก็เลยไม่โอ้ข้าวต้มอ่ะเพราะว่าพลอยไม่ค่อยชอบ
ถุงละกี่บาทนะแม่
ก็ไม่แพงนะยี่สิบบาทก็พอซื้อ
จนเต็มเกือบเต็มหม้อนี้เลย
เออ
ทำไม อ้าว แล้วพลอยมีผ้าเช็ดไหม นั่นเอาไม่ใช่ เอา พอดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ดอืม
กินเสร็จก็ค่อยเช็ดก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ด
อ้าวเหรอ เหรอ พอดีติดกันได้เปลี่ยน ต้องอยู่ไหม อยู่ไหม
พอเลยเก็บมาอีกแล้ว
อยู่ไหม ยศไหม มากับตอง รถตักดุย
ไอ้พลอยเดี๋ยวมานะ
เออ
พายเดี๋ยวตามไปซื้อรถตัดบี้ก่อน
อ๋อไปซื้อ
ไปเด้อบอ
ของรถตะดุยเหรอ
ไปเด้อ
ไอ้พลอยบอกว่ากินอยู่
ไปเลย
ถ้าจะมาไหมล่ะ
โอเคว้าวสร้างที่เดียวอีกแล้วสร้างที่เดียวอีกแล้ว โอเคนะคะ
ช่าง
<laughs> แซ่บมากใช่ไหม แต่นี้ถ้าเราอยากแบบเอามาต้มกินเองนะมันมีเหรอมีแบบเส้นแห้งเหรอ
เราต้องไปซื้อเส้นมา
มี มันมีแบบเส้นแห้งเหรอ มีไหม
มันต้องถามร้านเขา
แต่เราก็ไม่เคยเนาะ
มันก็จะมีแบบเป็นเส้น
เพราะว่าถ้าถ้าเราซื้อ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ถ้าเราซื้อมาต้มเองมันก็จะได้กินเยอะไง